วันนี้ก็ 120 กว่าสาขาแล้วนะครับ ขอให้เป็น 500 เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปเนี่ย ผมมีเพลงใหม่นะครับตอนนี้ พรุ่งนี้นี่โหลดกันหรือยังฮะ ถ้าใครยังไม่โหลดนะครับ ก็ติดตามได้ทางดอกจัน 339077 หรือว่า www.ilovekamikaze.com ได้เลยนะครับ รู้ไหมเพลงชื่ออะไรเพลงใหม่เนี่ย โอ้โห รู้ชื่อขนาดนี้ร้องได้หรือเปล่า อย่าลืมช่วยกันร้องนะครับกับไม่มีทางไม่มีเธอครับผม No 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 no. Yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Ooh, oh, oh, oh. อาจจะดูไม่ดีเหมือนใคร อาจไม่ค่อยเอาใจเหมือนใครเชื่อฉันได้เชื่อฉันได้เชื่อฉันได้นะเธอ สิ่งที่ทำให้เธอเรื่อยมา อาจไม่ทำให้เธอเข้าใจ เชื่อฉันได้เชื่อฉันได้เชื่อฉันได้นะเธอ หลับตาดูนะเธอเธอรู้สึกไหม ฉันไม่พูดเธอพอได้ยินไหม ยังไงก็รักเธอ baby ฉันรักเธอ ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ ฉันต้องพูดคำเดิมสักกี่ที ยังไงก็รักเธอ baby ฉันรักเธอ ไม่มีทางที่จะไม่มีเธออยู่ตรงไหนแต่ในใจก็มีเธอเสมอพูดว่าชอบพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดได้แต่คำว่ารัก ไม่มีเธอคงจะไม่มีทางอยู่กับใครทำอะไรก็คงอ้างว้างถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่าก็ไม่ว่าก็ไม่ว่ายังไงฉันก็จะรัก Always the one Always the one แต่วันที่เธอนั้นยอมมีในคนที่ยอมมารอ You can't believe me baby อาจจะดูไม่เคยเข้าตา แต่ก็อยากให้เธอเข้าใจ Alright alright หลับตาดูนะเธอเธอรู้สึกไหม ฉันไม่พูดเธอพอได้ยินไหม ยังไงก็รักเธอ baby ฉันรักเธอ Yeah แต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ ฉันต้องพูดคำเดิมสักกี่ที ยังไงก็รักเธอ Yeah, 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 yeah. Whoa, พูดชอบพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดได้แต่คำว่ารัก baby ถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่าก็ไม่ว่าก็ไม่ว่ายังไงฉันก็จะรัก Girl, I'm yours, baby, baby girl, I'm yours, baby girl, I'm yours, baby, baby girl, I'm yours, baby girl, I'm yours, baby, baby girl, I'm yours, baby girl, I'm yours. Always the one, always the one. ไม่มีทางที่จะไม่มีเธอ Yeah, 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 yeah. ไม่มีเธอคงจะไม่มีทางอยู่กับใครทำอะไรมันก็คงอ้างว้างยังไงฉันก็จะรัก Always the one. Baby girl, I'm yours. Baby, baby girl, I'm yours. Baby girl, I'm yours. Baby, baby girl, I'm yours. Baby girl, I'm yours. Baby, baby girl, I'm yours. Baby girl, I'm yours. Hey, always the one.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Timethai ด้วยนะคะเรียกได้ว่าวันนี้โชว์กันเต็ม
โอเค
สวัสดี
ที่
ใช่
ครับ
จัดเต็มเลยทีเดียวเชื่อว่าแฟนๆแฟนคลับนี่
แล้วนะครับผม ครับผม
วันนี้จุใจเลยทีเดียวสำหรับ Timethai
จุใจทีเดียวอ่ะเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนก่อน